มาอัปเดตอาการของเวสป้าหลังจากที่เครื่องดับกลางถนนสาเหตุมันคืออะไรวันนี้ผมจะมาชี้แจงให้ฟัง
สาย
ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเวสป้าคันนี้เพื่อมีพี่ๆท่านใดกำลังใช้รุ่นนี้อยู่ คือรุ่น Sprintec สองพันยี่สิบห้า เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี น่าจะเป็นเวสป้าสปรินตัวเดียวนะครับที่มีดิสเบรกข้างหลังเรียกได้ว่าจัดเต็มทุกฟังก์ชันมาพร้อมกับหน้าจอที่ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำมาก ส่วนราคานั้นก็เอาเรื่องอยู่แสนห้ากว่าๆครับ จุดเด่นคือขี่แล้วมันดูเท่พอได้สัมผัสปุ๊บเหมือนเป็นวัยรุ่นอิตาลีไม่รู้อันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะก็อย่างว่าครับซื้อเวสป้าคือซื้อความเป็นตำนานอวยพอแล้วเดี๋ยวมาเข้าปัญหาวันนี้กันก่อนที่ขี่อยู่ดีๆแล้วดับสองรอบกลางอากาศเดี๋ยวขอตัวไปให้ช่างผู้เชี่ยวชาญแถวบ้านดู ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่ตอนแรกก็คิดว่าเป็นที่หัวฉีดกับคอยแต่จริงๆ พอเช็คดูแล้วพบปัญหาที่ตรงนี้ครับโค้ดไม่ขึ้นก็ต้องงมกันต่อไป ระหว่างที่รอพี่ช่างผมก็เดินดูรถในร้านเห็นแล้วก็อยากได้จริงๆครับเวสป้า แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สีชมพูอองตองเป็นรุ่นเล็กที่ราคาไม่ถึงแสนได้ลองขี่ดูแล้วบอกเลยว่าโคตรสนุกแต่สายตาผมดันไปสะดุดคันนึงนี่มันเวสป้ารุ่นอะไรกันครับทุกคนคริสเตียนดิออร์ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นที่ผลิตมาแค่ ห้าสิบ คันในโลกใบนี้โอ้โหเป็นบุญตาจริงๆครับที่ได้มาเห็นแต่ละคันมันดูสวยจริงๆครับว่าแต่เวสป้าสีไข่ๆนี่เป็นของรุ่นอะไรกันแน่เนี่ยเหลือจะเชื่อครับมีรุ่นที่ผมใช้อยู่ด้วยนี่แหละเวสป้าสปรินเทคนี่แหละครับอย่างที่บอกเป็นสปรินรุ่นเดียวด้วยนะที่มีดิสเบรกด้านหลังอย่างที่เดินโซนในร้านเยอะแล้วครับกลับมาที่รถเรากันต่อตอนนี้รู้ปัญหาแล้วพี่ช่างบอกว่าปัญหามาจากสวิตช์ตัวแดงๆนี้มันมีโอกาสที่จะขี่ไปแล้วมันสั่นมันเคลื่อนมาโดนปุ่มดับรถอาจจะยังใหม่อยู่เขาใส่จาระบีมาให้เยอะตอนนี้พี่ช่างก็ทำความสะอาดเช็ดให้แล้วอาการก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงส่วนใครที่อยากรู้ว่าเวสป้าเข้าศูนย์เช็คสภาพหมดกี่บาทรอบนี้ผมก็ถือโอกาสเช็คเข้ารอบ ห้าพัน โลไปด้วยเลยก็มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนู่นนี่นั่นรวมค่าช่างแล้วก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทก็ประมาณนี้ครับสำหรับเวสป้าไม่รู้รุ่นอื่นราคาเท่ากันไหมหรือจ่ายกันไปเท่าไหร่มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยครับตอนนี้ขอเตรียมตัวเตรียมความพร้อมไปออกทริปกันก่อนภูทับเบิกครับอาทิตย์นี้ใครเจอก็แวะทักทายกันได้นะร่วมสนุกกันได้ไม่จำกัดรุ่น